อยู่กับ MetalBridges ครับ ผมเว็บ Master Not ใน ROV Arena of Valor เซิร์ฟไทย และนี่ก็คือ ห้า เทคนิคการเล่น Allain แต่ร่างที่แท้จริงของเขาก็คือ Kirito จาก Sword Art Online นะครับ พระเอกการ์ตูนดังคนนี้ก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เข้ามาต่อจากซาต้า อ่ามาเข้าเรื่องกันเลย เรื่องที่ หนึ่ง มารู้จักกับ skill กันก่อน ถ้าติดตัว Howling Sword การโจมตีปกติจะเป็นการฟัน สอง ฮิตนะครับ ได้ damage กายภาพและ damage เวท และการโจมตีปกติจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของท่าหนึ่งด้วยนะครับ ยิ่งเก็บ stack ได้เยอะท่าหนึ่งก็จะยิ่งโหด stack จะเก็บได้ สี่ ขั้นครับ แสดงอยู่ใต้เลือดสีเขียวของเรา เท่านั้นไม่พอครับ ยิ่งเราโจมตีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็จะเสริมความอึดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับเพิ่มเจาะเกราะด้วย และเมื่อฟันครบ แปด ครั้ง และก็ สิบหก ครั้งก็จะเป็นการฮิวเลือดให้ด้วยนะ ท่าที่หนึ่ง Meteor Strike จะเป็นการเลือกทิศทางฟันศัตรูพร้อมกับยกศัตรูลอยครับ ยิ่งเราเก็บ stack มากเท่าไหร่ท่าหนึ่งก็จะยิ่งฟันรัวนะครับ โดยที่ stack ขั้น สี่ ท่าหนึ่งจะฟันถึง เก้า ครั้งเลยนะครับ ท่าที่สอง Moon Flash จะเป็นการเลือกทิศทางพุ่งไปโจมตีเป้าหมายพร้อมกับหยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูครับ ถ้า ulti Death at Sunset จะเป็นการหายตัวแล้วก็ล็อกเป้าหมายครับ หลังจากนั้นจะเป็นการฟันกวาดโจมตีรอบบริเวณ และถ้าการโจมตีนี้โดนศัตรูหลายตัวครับ damage ก็จะยิ่งแรงนะ เรื่องที่สอง step การเล่น Allain เป็นฮีโร่ตำแหน่ง fighter ครับ มีหน้าที่เดินเกมบุก สังหารศัตรูตีป้อม จุดสำคัญเลยก็คือการเก็บ stack ครับ ซึ่งก็ไม่ยากเลย สามารถฟันลมก็ได้นะ เก็บ stack ให้ได้ สาม แล้วก็เข้าบวก สี่ แล้วก็ท่าหนึ่ง ฟันรัวๆครับ เลือดลดฮวบ เรียวมะว่าไง ไม่ไหวครับ ต้องหนีเข้าป้อมไปเลย โคตรโหด มาเก็บให้หมด ท่าสองมาแล้วครับ เรียวมะไม่เข็ด มีท่าสองล็อกขาแล้วก็ฟันไปรัวๆ เอ็กซ์ คิว เรียบร้อย ท่าสองก็ใช้งานได้ดีครับ เป็นการพุ่งเพื่อย่นระยะเข้าหาเป้าหมาย และที่สำคัญครับ ถ้าพุ่งโดนเป้าหมายก็จะเป็นการล็อกขาไม่ให้ศัตรูเคลื่อนที่ด้วยนะ ให้ carry ยิงไปรัวๆครับ เรียวมะโดนอีกแล้ว ตรงนี้มีประเด็นครับ กำลังจะเอามังกร อ้าว Kirito มาครับ โดนรุมอยู่กลางวงจะหนีไปไหน ใช้ท่าสองล็อกขาแล้วก็ฟันไปรัว เรียบร้อย มา มังกรเป็นของเรา ตีไปสี่ครับ แล้วก็กดท่าหนึ่งฟันรัวๆ ไม่ยาก combo พื้นฐานครับ ซาต้ากำลังจะมา ท่าสองเปิดก่อนล็อกขาแล้วก็ฟันไปรัวๆท่าหนึ่งฟันรัวปิดท้ายด้วย ulti ไม่ยังเข้าไป ไม่เหลือ ถ้าเป้าหมายอยู่ไกลครับ สามารถใช้ท่าสอง combo กับท่า ulti ได้นะ พุ่งเข้าไปหายตัว เปี้ยงเขาให้ โหโดนสวนด้วยท่า ulti ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ เพราะหลังจากใช้ท่า ulti เราจะได้โล่กัน damage นะ ถ้าจังหวะที่กำลังตะลุมบอลกันครับ ulti เข้าไปได้เลย ลาวิวโดนเข้าไป ยังบวกกันต่อครับ โหเพื่อนเราโดนล็อกเป้า Kirito ฝั่งนู้นจะไปไหน ฟันไม่โดน กดฟันรัวๆเรียบร้อย เล่นไม่ยากครับ แล้วก็เล่นได้หลากหลายนะตัวเนี้ย เรื่องที่ สาม การออกไอเทมสำหรับเอเลนในแบบที่ผมเล่นครับ ชิ้นแรกออก Sonic Boost เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เสริมเกราะ แล้วก็ช่วยลดความเสียหายที่ได้รับด้วยนะครับ ชิ้นที่ สอง ออก Omni Arm เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเร็วโจมตี ดูดเลือด ลด cooldown เพิ่มพลังชีวิต และหลังจากใช้ skill การโจมตีปกติก็จะรุนแรงขึ้นนะครับ แถมการโจมตีปกติยังช่วยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เราด้วยนะครับ ชิ้นที่ สาม ออกดาบเคลฟเซนติ เพิ่มพลังโจมตี เท่านั้นไม่พอครับ เพิ่มโอกาสติด critical ด้วยนะ แล้วก็เพิ่มความแรง critical ขึ้นไปอีกครับ ช่วงท้ายเกมออก Hercules Madness เพิ่มพลังโจมตี เสริมเกราะ และถ้าพลังชีวิตเราต่ำกว่า สี่สิบ ก็จะเพิ่มดูดเลือดขึ้นมาให้ครับ พร้อมกับเสริมโล่ด้วย ถ้าเกมยืดเยื้อออก Blade of Eternity กันตายไว้หน่อยครับ เสริมเกราะแล้วก็สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับ เรื่องที่ สี่ รูนสำหรับรูนตามที่ระบบแนะนำครับ รูนแดงเลเวลสาม Rage เพิ่มโอกาสติด critical รูนม่วงเลเวลสาม Spirit เพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ รูนเขียวเลเวลสาม Strength เพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มเจาะเกราะเวท แต่ที่ผมเล่นจะใส่รูนแดงเป็น Awake ครับ รูนเขียวเป็น Dragon Claw แทน และสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเอเลนหรือ Kirito เทพสุดๆนะครับ ก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะ เจ้า Kirito ออกของใช้รูน ใช้พลังแฝงแบบไหนจะโหดสุดนะครับ ช่วยแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างนะครับ จะขอบคุณมาก เรื่องที่ ห้า ข้อควรระวัง ก่อนจะเข้าบวกเราควรมี stack ตุนไว้สักหน่อยนะครับ หรือควรจะมี ulti พร้อมใช้งาน แต่นี่ไม่มีอะไรเลย เข้าไปก็เรียกว่าตายโง่ และจังหวะใช้ท่า ulti ก็ต้องเล็งเป้าหมายให้ดีนะครับ เพราะมันสามารถล็อกเป้าไว้ที่เพื่อนเราได้ด้วยนะ นี่ไง โอ้โห เสียของเลย ตาย
An ally
โอ้ ตายหมดเลย
defeated.
แย่แล้ว ยอมแพ้เหรอ
Enemy has been defeated.
ยังดิ อย่าเพิ่งถอดใจ และจังหวะที่ใช้ท่า ulti ก็ต้องกะจังหวะให้ดีครับ เพราะมันมีตัวที่มี skill กัน damage ด้วยนะ อย่างซาต้าเนี่ย
Enemy has
เก็บไป
defeated.
จังหวะที่โดนโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวก็ใช้ท่า ulti หนีได้นะครับ เรียวม้าโดดเข้ามา ulti หายตัว นี่ไงล่ะ อะไร อะไร จังหวะแย่งมังกรครับ ใครได้มังกรตัวนี้ไปน่าจะชนะแล้วแหละ มาลุยเลยพวกเรา โอ Kirito มาหายตัวใส่เรา มาดิ หายตัวมาหายตัวกลับ โอนมากันเยอะโอ้ยโดนเลเซอร์ โอ้โหไม่รอด แต่ว่าฟื้นคืนชีพได้ครับ ถอยก่อน
Has been defeated.
ยังชุลมุนกันอยู่ตรงมังกรครับ แต่เอลสุไปถึงหน้าบ้านแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย มันจบแล้วล่ะ เรียบร้อย เอาชนะไปอย่างสวยงาม ขอบคุณมากเอลสุ แต่ เอ็ม วี พี เป็นของ Kirito ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่เล่นได้หลากหลายนะครับ เอาไปยืนเลนก็ได้ เอาไปฟาร์มก็ดีนะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนการ์ตูน Sword Art Online นะครับ หา skin Kirito มาใส่ก็ยิ่งสนุกเลยนะ เอาละสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ